สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะมาอีกแล้วเสียงแจ้วแจ้วยายจ๋าคนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมกับพาพี่น้องไปไสบ่มมกับสิ่งธรรมชาติพี่น้องอยู่กับหัวกับสวน อยู่กับน้ำกับในบาดนี้มาขึ้นอยู่กับหัวกับสวนจ้ะพี่น้องจ้าสวัสดีทั้งนอกทั้งในทั้งไกลทั้งไก่สุขุสุขคนเด้อจ้าเด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีไม่แห้งสุขคนเด้อจ้า เอาตามกันมาจะพาไปเบิ่งสวนสวยๆงามๆกันได้มาแล้วก็มีความสุขค่ะพี่น้องได้มาสวนเนาะเอาตามกันมาจ้า อันดับแรกก็มาเจอ สิ่งสวยงามค่ะพี่น้อง ดอกไม้บ่รู้จักชื่อพี่น้องเห็นมันงามก็เลยเอามาปลูกไว้เนาะพี่น้อง อยู่ในหัวในสวนก็ได้สวยงามนำกันเนาะจ้าเนาะจ้าพาพี่พาน้องมาส้มเห็นบ่คุณหมากสะกวดก็มีค่ะพี่น้องค่ะเป็นดอกไม้ดอกไหลอืมผักชีหอมป้อมมันกำลังใหญ่ค่ะพี่น้องกำลังใหญ่กำลังงาม อันนี้ก็ต้นหัวแครอทจ้าพี่น้องจ้านี่หัวแครอทพุ่นน่ะสวนดอกไม้โอ้พี่น้อง มาส้มสวนมาส้มสวน เอาสิ่งสวยๆงามๆสำบายอกสำบายใจมาให้พี่ให้น้องส้มนำกันเนาะจ้าเนาะอันนี้ก็แม่นบ้าระเบ้อค่ะพี่น้องค่ะนี่บ้าระเบ้อเขาเจ้าเอาไปเฮ็ดพายค่ะพี่น้องเขาเจ้าไปเฮ็ดขนมพวกฝรั่งเขาเจ้าไปเฮ็ดขนมนี่นี่แหละบ้าระเบ้อบ้าระเบ้ออันนี้สวนเพื่อนร่วมสวนจ้านี่อยู่ข้างๆกัน เพื่อนฮักเพื่อนแพงเพื่อนฝรั่งนี่จ้าพี่น้องจ้าอันนี้กระทั่วลันเต่าเพิ่นนู้เพิ่นก็เก็บไปแน่แล้วหมากเพิ่นก็บ่เห็นดกแล้ว นี่พวกเขาเจ้าสิเน้นหนักกับอันพวกเครื่องเฮ็ดข้าวต้มขนมของฝรั่งจ้าพี่น้องเฮ็ดพายเพิ่นน่ะเบิ่งต้นกระเทียมเพิ่นดูเพิ่นบ่ทันได้ถอนย่าจ๋าถอนไปครึ่งหนึงแล้วของเขาเจ้าบ่ทันได้ถอนอยู่เอาเอาไม้พี่น้องส้มอันนี้โอ้อันนี้ต้นถั่วแขกต้นนี้พี่น้อง นี่เขาเจ้านี่ถั่วถั่วเพิ่นสิเป็นหมากจังซี่จ้านี่พี่น้องจ้านี่ไอ้ต้นถั่วเพิ่นเอิ้นถั่วถั่วแขกถั่วฝรั่งนี่พี่น้อง นี่เห็นบ่นี่ล่ะเป็นหมากแบบนี้ต้นเพิ่นบัดนี้ต้นทานตะวันพุ่นน่ะ ของย่าจ๋าก็มีคือกันต้นทานตะวันอืมนี่อันนี้พี่น้องรู้จักบ่นี่จ้าอันนี้คือหมากฟินเด้อจ้าพี่น้องเพิ่นปลูกเอาไว้เป็นอันดอกไม้สวยงามก็บ่รู้ย่าจ๋าบ่รู้ดอกที่แรกบัดเห็นดอกเพิ่นงามก็เลยมาถามเพิ่นว่าต้นอีหยังบัดเพิ่นก็เขียนเป็นภาษาสวีเดนบัดห่านี่ย่าจ๋าก็เลยแปลอันเอาคำแปลออกมาท่านเสลดแปลออกมาก็เป็นว่าต้นฟินแหมพี่น้อง นี่หมากฟินหรือดอกฟินนี่แหละพี่น้องนี่ นี่ย่าจ๋าก็บ่เคยเห็นดอกอยู่บ้านเฮาเฮาก็มารู้จักอยู่นี่ล่ะจ้านี่ สวยงามจ้าพี่น้อง เอาพาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งเลาะชมเนาะค่ะเนาะน้ำหัวน้ำสวน พุ่นน่ะพี่น้องมีเพิ่นก็มีบักเขือเทศมีทุกสิ่งทุกอย่างเบื้องต้นทานตะวันเพิ่นคือสูงกว่าของยาจ๋าแท้บุนี่ พุ่นน่ะสูงงาม ของเขาเจ้า เบิ่งมะเขือเทศเพิ่น เบิ่งพุ่นน่ะผลไม้ นี่ผลไม้อันนี้ก็ลูกอันแน่พันลืมซื้อว่าลูกต้นอีหยังอีกโบราณนี่ก็เลยนี่ นี่พี่น้อง นี่เขาเจ้ากลับไปเฮ็ดแย้มด้วยนี่พี่น้องนี่ นี่ อืม พาพี่พาน้องเลาะเบิ่งเลาะชม อันนี้ก็เป็น เป็นคือหมากขามป้อมพี่น้องคะ นี่ลูกของเพิ่นนี่เป็นคือหมากขามป้อม แต่ในเพิ่นเม็ดเพิ่นเป็นคือสาคูค่ะพี่น้องนี่สุกแล้ว อืม อืม เม็ดเพิ่นในเพิ่นเป็นคือเม็ดสาคูนี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ้านี่ อืม